ผมจะเอามือไหนทำดีฮะ อย่าทำนะ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลย ได้แล้วนะฮะ หัวใจมีข้างเดียวหายข้างอยู่นะฮะ ขอบคุณมากๆนะสำหรับเสียงกรี๊ดนะและเสียงปรบมือที่มอบให้นะผมเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็จบไปกับเพลงพิงครับได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากนะฮะขออนุญาตนะครับผม ขอบคุณมากนะฮะ อันนี้ขออนุญาตฝากหน่อยนะฮะ ขอบคุณครับ แม่ตั๊กนะครับ ขอบคุณมากๆนะผมก็ต้องยอมรับเลยว่านอกจากโต้ที่ on tour แล้วนะแม่แม่ on tour กันยิ่งกว่านะฮะ ไปกันทุกที่เมื่อวานมีงานที่ชลบุรีก็ไปกันนะฮะแล้วหลังจากนี้เนี่ยยังมีงานแสดงลิเกนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะหาดวอนภา6 คืน จริงเหรอครับ ถ่ายแม่นวลไว้ถ่ายแม่นวลไว้ ดูซิไม่ได้ไปจริงไหมถ่ายไว้ ไปแบบไม่รู้แต่จองโรงแรมไปแล้วไปกันให้6 วันไปเลยนะฮะเพราะว่าข่าวดีคือทั้ง6 วันนี้โต้ไปได้ทุกวันเลยนะฮะอยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้โต้แล้วก็พี่ต้อมเยอะๆนะฮะผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนหลังจากที่เลื่อนมา2 ปีแล้วอยากให้ทุกคนได้ไปดูที่นี่จริงๆเพราะว่าสนุกมากๆนะฮะก็จบไป3 เพลงแล้ว หอบเสื้อผ้ามาอยู่เลยเหรอทำไมไม่ย้ายสำมะโนครัวมาเลยล่ะ อะไรนะ จริงจ้ะ ขอบคุณมากครับ เราเปลี่ยนจากร้องเพลงมานั่งคุยกันเลยดีกว่า เหมือนจะคุยสนุกแล้ว จบไป3 เพลงแล้วอ่ะเอาอีกดีไหมเนี่ย อะไรโอ้ขอบคุณมากครับรับอะไรด้วย โอ้มีขนมอีกแล้วอ่ะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับผม แถมให้อีกแล้วกัน ไม่แถมให้น้อยๆนะแถมให้อีก3 เพลงไปเลยดีไหม นะ แถมเยอะๆไปเลย อะไรนะ เมื่อวาน10 เพลง อ๋อเขาร้อง10 เพลงเหรออ๋อดีนะเราร้องไม่ถึง <laughs> นี่แถมให้เลยนะอีก3เลยนะ เมื่อกี้เอาใจหลากหลายแนวไปแล้ว มีทั้งเพลงของตัวเองเพลงลูกกรุงเก่าๆนะฮะแล้วก็มีเพลงแบบทันสมัยด้วยเพลงวัยรุ่นเนาะเซนสตริงทีนี้ก็เอาใจ พี่ๆแม่ๆขาลูกทุ่งกันบ้างนะฮะเผื่อจะมีคนชอบ ชอบไหมฮะชอบเพลงเหรอฮะ โอ้โหน่ารักมาก เป็นเพลงที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้นะครับใน TikTok นะฮะชื่อเพลงว่าคาถาขุนแผนครับผม มอบให้นะฮะ ขอบคุณมากครับ